รองเท้าหมวด Speed Trail นะครับกับ 4 รุ่นจาก 4 ค่ายนะครับที่ผมเลือกมาแล้วนะครับ Salming Trail 6 นะครับ Kailas Flytuhon Air Hoka Torrent 2 Altra Superior 4.5 นะฮะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ Runnercart.com นะครับเรารวบรวมรองเท้าวิ่งแล้วก็อุปกรณ์วิ่งไว้ให้เพื่อนๆวิ่งทุกคนนะไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นนักวิ่งถนนหรือว่าวิ่งเทรลนะครับ นึกถึงเรา Runnercart นะครับ แล้ววันนี้นะครับอยู่กับผมแอดมินชัยคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะฮะและกับหัวข้อวันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดมารีวิวมาเปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับ นั่นก็คือ รองเท้าหมวด Speed Trail นะครับกับ 4 รุ่นจาก 4 ค่ายนะครับที่ผมเลือกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ 4 รุ่นนี้ฮะ Salming Trail 6 นะครับ 2. Kailas Flytuhon Air 3. Hoka Torrent 2 4. Altra Superior 4.5 นะฮะนี่คือ 4 รุ่นจาก 4 ค่ายที่ผมเลือกมาแล้วนะครับ เอ๊ะแล้วถามว่าทำไมต้องเป็น Speed Trail Shoe ด้วยนะครับ ผมมองว่า รองเท้าหมวดเนี่ยเป็นหมวดที่มี character ที่ค่อนข้างแตกต่างจากหมวดอื่น แล้วก็เป็นหมวดที่น่าสนใจ แต่ไม่ค่อยมีใครรีวิวให้ฟัง ไม่ค่อยมีใครรีวิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยว่า เอ๊คนที่แบบชอบ ทำความเร็ว ชอบวิ่งเทรลแบบมีเป้าหมายเรื่องอันดับ มีเป้าหมายเรื่องเวลานะครับ จะต้องเลือกรองเท้าหมวดเนี้ยด้วย character แบบไหนนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่าแต่ละรุ่นแต่ละตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยมี character อะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ผมขออธิบายคำว่า Speed Trail Shoe ก่อนนะครับว่าเอ๊ะไอคำว่า Speed Trail Shoe เนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับผมนะ Speed Trail Shoe เนี่ยมันจะต้องเป็นรองเท้าวิ่งเทรลที่ทางแบรนด์เนี่ยออกแบบมาสำหรับ เน้นในเรื่องของการทำความเร็วนะครับ นั่นก็ต้องมีคุณลักษณะ 3 แบบนะครับ นั่นก็คือ 1. น้ำหนักต้องเบาก่อนนะครับ 2. พื้นรองเท้าเนี่ยมันต้องไม่หนาจนเกินไปนะครับ มันต้องอยู่ระดับที่แบบบางจนถึงหนากลางๆนะครับ เพราะไอ้พื้นรองเท้าที่มันหนาไปเนี่ยมันจะตามมาด้วยน้ำหนัก แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในการวางเท้าบนพื้นผิวเทรลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินหรือว่าหินนะครับ ถ้าหนาเกินไปมันจะไม่ได้มีความมั่นคงมากเหมือนกับพื้นรองเท้าที่มันบางนะครับ ข้อที่ 3 นั่นก็คือ traction นะครับ เรื่องของการยึดเกาะเนี่ยจะต้องไม่เป็นรองเท้าที่ดอกลึกจนเกินไปนะครับ เพราะไอ้รองเท้าที่ดอกลึกเนี่ยเวลาเราไปเจอพื้นดินนะครับ ดอกที่ลึกมันจิกดินลงไปลึกเนี่ยมันจะทำให้จังหวะการก้าวเนี่ยมันกินแรงมากกว่าพื้นรองเท้าที่ดอกมันไม่ได้ลึกนะครับนี่ก็คือคุณลักษณะ 3 แบบนะครับ ที่ผมมองว่า มันจะตอบโจทย์กับรองเท้าหมวดเนี้ยนะครับที่จะต้องให้น้ำหนักกับมันนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกนะครับ Salming Trail 6 ทำไมต้องเลือก Trail 6 ตัวนี้ของค่าย Salming ก็เพราะว่าเหตุผลง่ายๆนะฮะ Salming ที่เข้าไทยตอนนี้มีรองเท้าเทรลแค่รุ่นเดียวนะนั่นก็คือตัว Trail 6 นะครับ ทีนี้ตัวน้ำหนักของ Trail 6 เนี่ยเบอร์ 9 US ผู้ชายนะครับอยู่ที่ 270 ถึง 280 กรัมนะครับ ถือว่าหนักไหมสำหรับรองเท้าเทรลตัวนี้นะครับ ในความเห็นของผมนะ ผมว่าตัวนี้อยู่ระดับกลางๆ ไม่ถึงกับเบาไม่ถึงกับหนักนะครับ ต่อมานะครับ Kailas Flytuhon Air Kailas Flytuhon Air ทำไมผมถึงต้องเลือก flythonair ตัวนี้ของแบรนด์ Kailas นะครับ คือเนื่องจากว่าของค่าย Kailas เนี่ยเขาไม่ได้แบ่งประเภทรองเท้า character ของเขาเนี่ยออกมาชัดเจนว่าเฮ้ยอันเนี้ยต้องเป็น Speed Trail นะ อันเนี้ยต้องเป็น Cushioning นะเรื่องของการ support นะ แต่ผมไล่ดูทั้งหมดนะครับ ตัวที่ชัดเจนที่สุดที่เขาพูดถึงเรื่องน้ำหนักเนี่ยก็คือตัว flythonair ตัวนี้นะครับที่น้ำหนักเบานะครับ คิดว่าตัวนี้ก็เลยชัดเจนที่สุดนะครับของค่าย Kailas นะครับ น้ำหนักของ Kailas flythonair ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 288 กรัมนะครับในเบอร์ 42 นะครับ หรือประมาณ 8.5 US นั่นเองของผู้ชายนะครับ ถามว่าเอ๊ะหนักไหม ก็อยู่ในระดับที่เกินค่าเฉลี่ยไปนิดนึง แต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะครับ Hoka Torrent 2 นะฮะ Hoka Torrent 2 ทำไมผมต้องเลือก Hoka Torrent 2 ทำไมไม่เลือก Speed Ghost ล่ะ ก็เพราะว่า Torrent 2 เนี่ยมันมีความบางมากกว่า แล้วก็ทาง Hoka เนี่ยเขาบอกเลยว่าตัวนี้มันคือ Speed Trail จริง ๆ นะครับ น้ำหนักของ Torrent 2 เนี่ยเบอร์ 9 US ผู้ชายนะครับอยู่ที่ 264 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเบากว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปนะครับสำหรับรองเท้า Speed Trail นะครับ ตัวนี้เบาจริง ตัวสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Altra Superior 4.5 นะครับ Altra Superior 4.5 เนี่ยทำไมต้องเลือกตัวนี้ แล้วทำไมไม่เลือก Lone Peak 4.5 ก็เพราะว่า ตัว ความบางของ Superior 4.5 เนี่ยมันบางกว่า Lone Peak นะครับ แล้วก็ midsole เนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ย midsole เนี่ยของตัวเนี้ยมันเด้งและมันตอบสนองได้ดีกว่า Lone Peak 4.5 นะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 252 กรัมเท่านั้นในเบอร์ 9 US ซึ่งถือว่าเบาที่สุดนะครับใน 4 รุ่นนี้เลยนะ นี่ Altra Superior 4.5 นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของ midsole เฮ้พื้นรองเท้าเนี่ยตัวไหนเนี่ย บางที่สุดหนาที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับ Salming Trail 6 Salming Trail 6 เนี่ย midsole นะครับ stack height ของเขานะครับข้างหน้านะครับอยู่ที่ 19.5 มิลนะครับข้างหลังนะครับอยู่ที่ 24.5 มิลนะครับตัวนี้ drop 5 มิลนะครับถือว่าเอ๊ะ midsole พื้นรองเท้าตัวนี้มันหนาไหมสำหรับกลุ่ม trail shoe นะครับผมว่าเรียกว่าอยู่ในระดับปานกลางไม่บางไปไม่ได้หนาไปนะครับตอบสนองกำลังดีนะครับตัวนี้เนี่ย midsole ของเขาเป็นเทคโนโลยี Recoil Plus นะครับซึ่ง character ของพื้นเนี่ย มันมีความ firm นะแล้วก็ตอนวิ่งเนี่ย ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่กินแรงเลยนะครับ เรียกว่าใส่เท่าไหร่ไปเท่านั้นนะครับ ไม่กินแรงนะครับ ไม่สูญเสียแรง ตอนเจอพื้นดินแน่นๆนะครับ ก็ ตอบสนองดี ยิ่งถ้าเจอพื้นปูนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย Recoil Plus เนี่ยเด้งปึ๊กเด้งปึ๊กเด้งปึ๊กเลยนะฮะแต่แน่นอนนะครับ ถามว่าเฮ้ยสะท้านไหมตอนเจอถนนพวกคอนกรีต ถนนยางมะตอยสะท้านเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับมากนะครับ ด้วยความที่มันไม่ได้พื้นรองเท้าเนี่ยไม่ได้บางเกินไปนะครับ support แรงกระแทกได้ยังดีอยู่นะครับ นี่คือ Salming Trail 6 นะฮะต่อไปครับ Kailas Flytuhon Air ตัวนี้เนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ย stack height นะครับด้านหน้าอยู่ที่ 14 มิลนะครับ ส้นเท้าอยู่ที่ 24 มิล ตัวนี้เนี่ย drop ค่อนข้างเยอะนะครับ1เซนเลยนะครับ หรือ 10มิลลิเมตรนะครับ drop ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการช่วยในการก้าวเท้าเนี่ย เพราะว่า drop สูงไงนะครับ มันก็ช่วยให้ก้าวเท้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับ บวกกับพื้นรองเท้าพื้นโฟมนะครับ ที่มันเป็นวัสดุ ECC EVAI นะครับ ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีแล้วก็เบานะครับ ทำให้ตัวนี้ flythonair เนี่ยการตอบสนองนะครับ ได้ค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักก็ถึงแม้ว่ามันจะ หนักใน ทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่เบาอยู่นะครับ นี่คือ flythonair นะฮะต่อไปนะครับ Hoka torrent2 นะครับ ตัวนี้เนี่ย stack height นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับอยู่ที่ 18มิลลิเมตรแล้วครับ แล้วก็ ด้านหลังตรงส้นเท้านะครับอยู่ที่ 23มิลลิเมตร drop 5 นะครับ ตัวพื้นรองเท้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว EVA foam นะครับ แต่ผมมองว่าเฮ้ยเป็น EVA foam ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์อยู่นะสำหรับรองเท้าเทรลเพราะว่ามันไม่ได้ firm นะ มันมีความนุ่มแล้วก็ความเด้งอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยความที่น้ำหนักเบาด้วยนะครับ แล้วก็พื้นเรียกว่าไม่ได้ยวบจนกินแรงนะครับ ก็มีแรงเด้งส่งอยู่บ้างนะครับ ทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าเทรลโหมด speed shoe ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับ Altra Superior 4.5 ตัวนี้นะครับ Stack Height นะครับอยู่ที่ 21มิลลิเมตรนะครับ แน่นอนครับ Altra ทีมพี่ไม่มี drop นะครับ zero drop นะครับ Stack Height ด้านหน้ากับด้านหลังเท่ากันนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่พื้นบางที่สุดนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการวางเท้ากับตัว Altra Superior 4.5 เนี่ยมันรู้สึกว่ามีความมั่นคงมากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าการ support จะไม่ได้ดีเท่ากันกับตัวอื่นนะครับ แต่เรื่องของการทำความเร็ว ผมว่าก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ชอบ Zero Drop จริง ๆ นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ character ของ midsole ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าพื้นมันจะบางแค่ 21 มิลนะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความนุ่มแล้วก็ความเด้งมากกว่า Superior รุ่นก่อนๆนะครับ ถ้าใครเคยได้ลองนะครับ แล้วก็มันนุ่มสบายเท้ามากกว่า ตัว Lone Peak 4.5 ที่ผมพูดถึงทีแรกเมื่อกี้นะครับ ทำให้ตัว Superior 4.5 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของค่าย Altra เลยนะครับ สำหรับ Speed Trail นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการยึดเกาะหรือ traction นั่นเองนะครับเฮ้ยดอกที่ลึกเนี่ยที่ผมบอกไปนะว่าเฮ้ยดอกที่ลึกเกินไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะตอบโจทย์มากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเฮ้ยดอกอันไหนลึกกว่าอันไหนตื้นกว่าอันไหนเกาะกว่าเนี่ยมันเปรียบเทียบให้เห็นได้ค่อนข้างยากนะแต่พอเอาไปวิ่งจริงเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าเฮ้ยอันไหนมันแบบพอเวลาจิกเท้าแล้วมันรู้สึกมีความมั่นใจมากที่สุดนะครับ สำหรับผมนะ เรื่องของการยึดเกาะนะ ผมให้ตัวนี้เลย Salming Trail 6 ถึงแม้ว่าเฮ้ยการวาง pattern ของมันมันดูธรรมดานะ แต่ว่าตอนขึ้นเขาตอนจิกดินเนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยคู่นี้มั่นใจสุดๆจริงๆนะครับ เป็นพื้น Vibram นะครับ แล้วก็ ดอกมันดูเรียบง่าย แต่ว่าค่อนข้างเกาะ เอ๊ะ แล้วถามว่า เวลาเอาไปวิ่งจริงทำความเร็วจริงเนี่ย มันมีผลต่อการทำความเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยไหมอันนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ไอ้ดอกที่ลึกเนี่ยมันทำให้เราวิ่งทำให้เราก้าวได้แบบ มั่นใจมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูดอก ใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ว่าดอกตัวไหนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Salming Trail 6 นะครับ ดอกเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัว Kailas Flytuhon Air นะครับผมนี่ เป็นแบบลายข้าวหลามตัดนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยมันมีการยึดเกาะ traction นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับ ด้วยการออกแบบลายของพื้นรองเท้านะครับ ต่อมานะครับก็คือตัว torrent2 นะครับ torrent2 เนี่ยถ้าดูเนี่ยเฮ้ยดอกมันค่อนข้างลึกที่สุดนะครับฉะนั้นเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยก็ไม่แพ้ Salming Trail 6 นะครับ แต่ไม่ใช่พื้น Vibram นะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเจอหินเปียกหรือว่าพื้นลื่นๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมากกว่าพื้น Vibram นะครับผม ต่อมานะครับก็คือตัว Superior 4.5 Superior 4.5 เนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าดอกตื้นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเอื้อต่อการทำความเร็วนะ Superior 4.5 ก็จะเอื้อมากกว่า แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการก้าวในการเจอทางที่มันค่อนข้างเทคนิคนะครับ ต่อมานะครับประเด็นที่สำคัญมากๆเลย เปรียบเทียบกันมาแล้วว่าให้แต่ละตัวเนี่ย character เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีคุณสมบัติเป็นยังไงกันบ้าง แล้วเราควรเลือกรุ่นไหนดี เฮ้ยเลือกไม่ถูกอะ่ะ ผมขอตอบอย่างนี้ครับว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการรองเท้า Speed Trail Shoe ที่ไม่ได้วิ่งระยะไกลมากนะครับ ไม่ได้เกินระยะ ultra นะครับ อยู่ในระดับแบบ 10 โล 20 โล 30 โล 30 กว่า 40 ระยะทางประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี character ที่ชอบรองเท้าที่ไม่ได้นุ่มนะครับ มีความ firm มีความแบบ ดิบๆอยู่มีความสะใจในการก้าวอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการความมั่นใจในการ uphill หรือ downhill นะครับ ต้องเป็นตัวนี้ครับ Salming Trail 6 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพื้น Recoil Plus ของเขาเนี่ยค่อนข้างมี character ที่ต่างจากทั้ง 3 รุ่นที่เหลือนะครับ มีความแน่น ความ firm ความแบบปังปังแบบจังหวะก้าวเนี่ยมันแบบ ไม่กินแรงนะครับ ใส่แรงเท่าไหร่กลับไปเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับ และข้อดีที่ผมชอบกับรองเท้า Salming Trail 6 คู่นี้เนี่ยก็คือตัวหน้าผ้า upper ด้านบนเนี่ยมันเป็นผ้า upper แบบตะข่ายบางๆ ตะข่ายชั้นเดียวอะ ระบายอากาศได้แบบโหผมว่าดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาของรองเท้าเทรลนะ แล้วก็ รู้สึกว่าด้านหน้าตรงนี้ไม่ต้อง run in เลยนะครับ ผ้ามันค่อนข้างแบบมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ด้าน toe box ตรงนี้ด้านบนอะ upper ด้านบนเนี่ยโหโคตรสบายอะจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการป้องกันการเตะหินอะไรพวกนี้การเตะกิ่งไม้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ป้องกันด้านหน้าแบบ แผ่นใหญ่เลยไอ้ตรง toe guard ตรงนี้ครับ แต่ข้อเสียก็คือ ไม่มีรูระบายน้ำที่ด้านข้างเลยนะครับ มันจะเป็นตัว TPU หุ้มเกินตรง midsole ตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ห่วงแค่อย่างเดียวนะครับ เรื่องของการระบายน้ำแต่การระบายอากาศ แล้วก็เรื่องของความแห้ง ของเท้าด้านในเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมตัวนี้นะครับ Trail 6สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี character แบบ เฮ้ยชอบความสบายในการ downhill ด้วยนะครับ ชอบความมั่นคงจังหวะ วางเท้านะครับ แล้วก็ ไม่ได้วิ่งระยะ ultra ขึ้นไปนะครับ ต้องตัวนี้เลยครับ Altra Superior 4.5 ตัวนี้เลยนะครับ ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับหนึ่งก็คือ Toe Box ที่กว้างนะครับทำให้จังหวะ downhill เนี่ยโอ้โห เท้าไม่ลู่จนมันบีบจนเกิดการเสียดสีจนนิ้วเท้าพองนะครับ ไว้ใจ Altra ได้นะครับ เรื่องของหน้าเท้ากว้างและการ downhill ที่แบบสบายนะครับ แล้วก็แน่นอนเรื่องของความมั่นคงในการวางเท้าเนี่ยทุกก้าวที่วางเท้าลงไปเนี่ยมันมีความมั่นคงจริงๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่บางนะครับ ไม่ได้หนาจนเกินไป และ มันเป็นพื้นรองเท้าที่เป็น zero drop นะครับทำให้การวางเท้าเนี่ยมันมั่นคงที่สุดนะครับ ทั้ง 4 รุ่นนี้ตัวนี้วางเท้าได้มั่นคงที่สุดนะฮะและเพื่อนๆที่เลือกคู่นี้เนี่ยต้องมี character แบบชอบ มีความ ดิบอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ได้ความนุ่มเข้ามาหน่อยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ และที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยระบายน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงด้านข้างตรง upper ตรงเนี้ยมันไม่มี TPU มากั้นนะครับ แล้วก็มีรูระบายน้ำด้านหน้าให้อีก 4 รูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการระบายน้ำตัวนี้สบายหายห่วงนะครับ และแห้งเร็วแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นผ้า upper รูเยอะๆแบบนี้ ระบายอากาศดี ระบายน้ำดี นี่คือ Altra Superior 4.5 นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการรองเท้า Speed Trail ที่ support ขึ้นมาหน่อยนะครับเฮ้ยวิ่งระยะไกลกว่า Altra ได้นะครับ วิ่งระยะ 40 กิโลขึ้นไปเนี่ยได้สบายมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือต้องเป็นตัวนี้ฮะพามพามพาม Kailas Flythonair และขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง เพื่อนๆที่ชอบมีปัญหาเรื่องเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เข้ามาแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชือกรองเท้าแบบ lace lock นั่นเองนะครับนี่ เพราะฉะนั้นปัญหาเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยมันจะหมดไปจริงๆนะครับ character ของ Kailas Flythonair ตัวนี้เนี่ยให้ความ support นะที่มันดีขึ้นมากกว่า 2 รุ่นที่ผมพูดมาเมื่อกี้นะครับ feeling จากการวิ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีความเรียกว่าความแน่นของพื้นรองเท้าอยู่นะครับไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยวบนะครับให้การตอบสนองที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันต้องคำนึงถึงนะครับตอนที่เจอพื้นคอนกรีตกับพื้นลาดยางนะครับตัวนี้ก็ผมรู้สึกว่ามีค่อนข้างมีความสะท้านอยู่นิดหนึ่งนะครับกับพื้น midsole ECC EVAI เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่ต้องการ ไประยะที่ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ชอบมีปัญหาเรื่องเชือกรองเท้าหลุดตัวนี้ flythonair ตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับกับเพื่อนๆที่มี character ประมาณนี้นะครับและตัวสุดท้ายนะครับ torrent2 นะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่มี character แบบไหนนะครับผมพูดง่ายๆนะมี character ที่ชอบความสบายมากกว่า flythonair นะครับมีการ support ที่ดีมากกว่า flythonair เพราะว่าตัวนี้เจอถนนลาดยางเจอคอนกรีตไม่สะท้านเท่ากับตัว flythonair นะครับมีการ support ที่ดีนะครับน้ำหนักเบานะครับวิ่งสบายนะครับ ตัว torrent2 นะครับก็คือคำตอบของเพื่อนๆที่ชอบวิ่งแบบนี้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคำตอบให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหารองเท้าไปวิ่งเทรลแล้วเราต้องการเน้นการทำเวลานะครับเน้นการทำ speed นะครับจะช่วยให้เพื่อนเลือกรองเท้าได้นะครับแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะครับได้ที่เว็บไซต์ Runnercart.com นะครับหรือถ้าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทาง Facebook หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งสนามวิ่งอาการบาดเจ็บ การอาหารการกินหรือการซ้อมนะครับเราคุยกันได้ทุกเรื่องจริงนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ Runnercart.com เราไม่ใช่แค่เว็บไซต์ขายรองเท้าวิ่งหรืออุปกรณ์วิ่งอย่างเดียวนะครับแต่เราคือเพื่อนคุณแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พามพาม